สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเพาะเมล็ดผักกันค่ะ ผักอะไรก็เพาะวิธีนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมขึ้นเยอะแยะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูวิธีทำกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นถาดพลาสติกนะคะ ก็จะมีรูๆนะคะ เป็นรู ก็ใช้หนังสือพิมพ์ นะคะ รองก้นไว้ก่อน นะคะ รองก้น เสร็จปุ๊บก็ใส่ดินนะคะ ดินค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะคะ ดินผสมกับกากมะพร้าวก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ นี่คือ ใส่ดินที่เป็นกากมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม พอรดน้ำชุ่มเสร็จแล้วก็ทำเป็นร่อง หาอะไรก็ได้ นี่แหม่มใช้ฝาพลาสติกทำเป็นร่องเงี้ยค่ะ กดให้มันเป็นร่อง เสร็จปุ๊บแล้วก็หว่านเมล็ดนะ ผักอะไรก็สามารถเพาะวิธีนี้ได้นะคะ อันนี้นี่แหม่มก็เพาะผักบุ้ง หรือจะเพาะแบบว่าใส่เป็นบล็อกก็ได้นะคะ ที่แหม่มเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง อันนี้ก็คือตะแกรงไม่ต้องสูงมาก เพราะว่ารากจะได้ไม่ยาวเกินนะคะ เวลาเรา แซะที่จะเอาไปปลูกก็ง่ายเนี่ยค่ะแหม่มใส่เป็นร่องๆนี่แหม่มหยอดเมล็ดไว้แล้วนะคะ ก็กบง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรบีบๆมัน เนี่ยค่ะ บีบเข้าหากัน ทำเป็นแถวแถวแถว สามารถเพาะได้หลายชนิดนะคะ แล้วเราก็เขียนปักไว้ว่าเราเพาะอะไร แต่ถาดนี้แหม่มเพาะ ผักบุ้งอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยว เพาะเสร็จแล้วก็ต้องวางเก็บในที่ลำไรนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะ แล้วเวลารดน้ำนะคะ รดน้ำก็ใช้หนังสือพิมพ์ แบบนี้ แล้วก็ใช้น้ำรดนะคะ เขาก็จะได้ไม่กระเด็น แล้วที่สำคัญคือว่า อย่าวางที่บนพื้นซีเมนต์นะคะ เพราะว่า เขาจะร้อนมาก ร้อนเกินไปทำให้ไม่งอก นี่ แหม่มก็วางในนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ย หาอะไรมาวางนะคะ หาอะไรมาวางไว้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดไว้ โอเคแล้ววันที่เขางอกนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพามาดูอีกทีนะ ค่ะนี่ก็คือกล้าผักบุ้งนะคะ ที่ใช้เวลาอันนี้ก็คือประมาณ4วันค่ะ ประมาณ4วันเขาก็จะงอกมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ ที่ญี่ปุ่นจะอากาศชื้นนะคะแหม่มจะไม่รดน้ำบ่อย ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ฉีดให้เขา เพราะว่าถ้าเรารดถ้าอยู่ไทยเนี่ยอาจจะรดน้ำเช้าเย็นได้ เพราะอากาศร้อนใช่ไหมคะ แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะคะ ที่ญี่ปุ่นอากาศชื้น ถ้ารดเช้าเย็นเนี่ยเขาจะเน่าค่ะแหม่มก็จะเนี่ยค่ะ ใช้ น้ำฉีด แล้วน้ำที่ดีควรเป็นน้ำฝนนะคะ เวลาฝนตกแล้วก็รองไว้นะ แล้วก็เอามาไว้รดต้นไม้ฟรีด้วย แล้วก็ดีต่อต้นไม้ด้วย ถ้าใช้น้ำประปาจะมีคลอรีนค่ะ ก็ใช้เนี่ยค่ะแหม่มก็จะฉีดนิดหน่อย แล้วถ้าต้องการอยากจะให้เขา งอกเร็วใช่ไหมคะ โตเร็วแหม่มก็จะใช้ไฟสีแดงค่ะ เปิดช่วยแบบนี้ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ไฟ เนี่ยมันเป็นสีแดงนะ จะเป็นไฟแสงสีแดงหรือว่าแสงสีน้ำเงินก็ได้นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาโตไวอะนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ต้องไปหาซื้ออะไร แล้วก็ใช้แสงธรรมชาตินะคะ แสงแดดได้นะคะ ก็อันนี้พอดีแหม่มมีอะนะ แหม่มก็เลยใช้ ค่ะ เดี๋ยวพอเขางอกเต็มที่แล้วพร้อมที่จะลงดินแล้ว เดี๋ยวแหม่มจะพามาดูอีกทีนะคะ ค่ะ เมล็ดผักที่เราเพาะกันนะคะ เห็นไหม ก็งอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาเยอะเลย วิธีทำก็ไม่ยากเนาะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ปลูกผักกินเองยังไงก็ได้กินนะคะ จะได้มากจะได้น้อย ปลูกไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้เองนะคะ ที่สำคัญคือว่าก็ประหยัดมากด้วยนะคะ มีผู้ช่วยมาอีกแล้ว เห็นมือน้อยๆไหมคะ นู่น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 จับกระถิน อ้าวดึงแล้ว โอ๊ย นัวจังลูก หนู เนี่ยค่ะ ก็เลี้ยงลูกแบบนี้ค่ะ ก็เลี้ยงกับธรรมชาติ สกปรกบ้างเลอะบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเลี้ยงลูกให้สะอาดไปสักทีเดียวหรอกนะ เดี๋ยวเปื้อนก็เดี๋ยวพาไปล้างมือ นัวจัง จะกินกระถินน่ะลูก แค่นี้ดังก็ไม่มีแล้วลูกเอ้ย จมูกก็ไม่มี ดังก็ไม่มี โห ดึงสนุกเขาใหญ่เลย แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ